สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับ คนรักในการปลูกต้นทุเรียน วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ มาอัปเดตต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นต้นพันธุ์เสียบยอดน้ำดำนะครับ ต้นนี้เลยนะครับทุกคน ก็คือโตเร็วมากนะครับ พาทุกๆคนมาดู ซึ่งผมจะปลูกแบบอินทรีย์นะครับทุกคน สังเกตเห็นได้เลยจากใบนะครับทุกคน ใบเขาก็ไม่สวยนะครับทุกคน ไม่สวยสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำการพ่นยาแต่อย่างใดนะครับ โดยหลักๆเลยก็จะเน้น จะเน้นในเรื่องฝุ่น ฝุ่นแบบอินทรีย์ หลักๆก็ขี้วัวนะครับ ซึ่งจะเป็นขี้วัวที่ได้จากการหมักก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ฟาง เศษฟางเศษใบไม้ นำมาใส่ให้แก่ต้นทุเรียน ก็โตเร็วเหมือนกันนะครับทุกคน ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ต้นทุเรียนต้องการน้ำเยอะนะครับทุกคน ช่วงนี้ก็รดน้ำต้นทุเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ ในการดูแลรักษาต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้ ก็รักษานะครับทุกคน หลักๆเลยก็จะเน้นฝุ่นและก็น้ำนะครับ เป็นปัจจัยหลักแก่ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนขาดน้ำไม่ได้นะครับ ต้นสวยนะครับทุกคน กำลังแตกยอด อายุต้นนี้นะครับทุกคนก็จะเข้าสองปีแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ก็โตได้ประมาณนี้ จากที่การปลูกต้นทุเรียนนะครับทุกคนก็คือปัจจัยหลักสำคัญเลยก็คือเรื่องน้ำและก็ฝุ่นนะครับทุกคน ถ้าเรามีน้ำเพียงพอ แล้วก็มีฝุ่นนะครับทุกคน หรือว่าปุ๋ยนะครับ ก็มีโอกาสที่ปลูกต้นทุเรียนโตเร็วนะครับทุกคน ติดตามดูกันต่อไปนะครับต้นนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ที่พาทุกๆคนมาดูมาอัปเดตมาอัปเดตนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ